เฮดไลน์ หนึ่งสามห้า กระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคมเพื่ออนาคตร่วมกัน
ทุกเรื่องราววิเคราะห์จากข้อมูลจริงด้วยมุมมองเป็นกลางไม่ยึดติดฝ่ายใดเน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า
เฮดไลน์ หนึ่งสามห้า ชวนฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทยและพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่จุดหมายที่ดีขึ้นกว่าเดิมกับเราสองสาว เจ ที และ เจ บี ค่ะ
ค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการพอดแคสต์ Headline หนึ่งสามห้า ทุกคนนะคะ การวิเคราะห์ข่าวในด้านการเมืองในวันนี้เนี่ยเราก็จะผละจากสถานการณ์ในพื้นที่กรณีปะทะชายแดนไทยกัมพูชากันสักหนึ่งวันนะคะ นั่นเป็นเพราะขณะนี้เนี่ยมีเสียงวิพากษ์ทั่วประเทศตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ต่อกรณีของนายฌอนโอนีลว่าที่ว่าที่ทูตสหรัฐประจำประเทศไทยคนใหม่อะนะคะ ซึ่งนายฌอนเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุปะทะชายแดนไทยว่าไม่เป็นผลบวกต่อประเทศไทยเลย แล้วก็ยังไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ในเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าคนไทยก็งงไปตามๆกันเลยอะค่ะว่าแมสเสจที่ทางว่าที่เอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยคนใหม่เนี่ยส่งสารออกมาเนี่ยสื่อสารหมายความว่าอย่างไรอะนะคะ แล้วก็มีนัยยะใดๆแอบแฝงไหมซึ่งเพราะว่าดูแล้วนะคะในภาพรวมอ่ะอาจจะส่งผลทางลบต่อในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะคะ เรื่องนี้ติดตามได้กับคุณ เจ ที ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอบคุณนะคะคุณ เจ บี กับในที่เกริ่นในเรื่องนี้มาค่ะก็เป็นความเห็นของคนจำนวนมากนะคะเมื่อได้ยินคุณโอนิลพูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
คือก็เริ่มมีคำถามแล้วแบบนี่ยังไม่ได้เข้ามาเลยนะแบบมาพูดอะไรแบบนี้
ค่ะ อือฮึ
ถ้ามาแล้วจะขนาดไหนอะไรแบบนี้นะคะคือความจริงเขาจะต้องเข้ามาแทนคุณโกเด็กนะคะซึ่งเป็นทูตเก่าก็คือจากเกษียณกันยาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นสายแข็งเลยทีเดียวกับความค่อนข้างก้าวร้าวเหมือนกันนะคะกับกับการที่
ค่ะ อือฮึ
พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ากับภาวะที่เกิดขึ้นนะต้องยอมรับว่าคนไทยอยู่ในภาวะค่อนข้างสะเทือนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราอยู่ในภาวะไม่ปกติไม่ปกติเกิดภาวะสงครามมีประชาชนล้มตายประเทศเราถูกลุกลานถูกยิง
ค่ะ
พลเรือนถูกยิงโรงพยาบาลถูกยิง สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่สู้อะค่ะจะไม่เป็นผลผลบวกต่อประเทศไทยแน่นอนมันเป็นมันเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องสู้แต่เขา เหมือนรู้สึกว่าเขาแบบไม่ไม่เข้าใจสถานการณ์เลยซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอเราได้ดูประวัติของเขาอะค่ะก็พบว่าเขาเองก็มาทำงาน
อือฮึ
เป็นกงสุลใหญ่นะคะที่ของของสหรัฐอะค่ะประจำที่สถานทูตที่เชียงใหม่อะค่ะ สามปีคือ
อ่ะ ตั้งสามปีเลยนะคะคุณ เจที
ใช่ค่ะแล้วเขาก็พูดภาษาไทยได้เขาก็มีความสามารถนะคะพูดภาษาพม่าพูดภาษาเบงกอลพูดภาษาญี่ปุ่นได้เพราะเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
คุณแม่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็แต่ว่าก็เติบโตที่สหรัฐอะค่ะอือฮึ
อื ม
ก็เลยงงว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงไม่เข้าใจ context ไทย แต่ถ้ามองให้ไปกว่านั้นนะคะ ลึกไปแบบเหมือนเราอย่างมองเขาแล้วก็มองภาพกว้างอะค่ะ ก็ไม่ถึงกับแปลกใจมาก เพราะว่าถ้าเป็นแบบนักการทูตสมัยใหม่ที่อายุประมาณสี่สิบกว่าๆขึ้นไปหลังๆเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่ไม่ไม่ลึกซึ้งเหมือนเดิม คือถ้าพูดภาษาแรงๆหมายถึงหรือว่าถ้าเราเห็น เพราะว่าเหมือนเราได้ดูแบบนักทูตการทูตรุ่นเก่าแล้วก็กับรุ่นใหม่
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าแบบเหล่าเนี้ยคุณภาพจะไม่เท่าเดิม ไม่เท่ากับนักการทูตสมัยเก่าสมัยเก่าที่เขา
ซึ่งมีความลึกซึ้งทางด้านการสร้างเอ่อปฏิสัมพันธ์กับประเทศที่ไปที่ไปประจำอูยู่
ใช่นักการท ตใช่ก็เป็นทูตจริงๆมามาสร้างไมตรีจริงๆอะค่ะแต่นี่คือแบบ โอ้แบบไม่เห็นเป็นประโยชน์เลยลบไปเนี่ยเปลืองโน่นนั่นนี่คือแบบเราเสียแขนเสียขาเสียแบบมีผู้คนล้มตายเออมันไม่ไม่ใช่แล้วอะค่ะใช่เพราะไม่อย่างนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
สหรัฐเองก็ <laughs> ขอโทษนะคะมีเรื่องไปเรื่องลบหลายที่อืม
อ่า อืม ตรงนี้ค่ะก็คืออ่าเท่าที่คุณ เจ ที ได้วิเคราะห์แล้วก็ให้มุมมองกับ
ค่ะค่ะ
แฟนๆรายการพอดแคสต์ Headline หนึ่งสามห้า รวมถึงทาง เจ บี ด้วยนะ เหมือนจะเป็นการ discredit ประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ แล้วก็ขอถามเพิ่มนะคะ
ค่ะค่ะ
ในลักษณะของการทูตที่คุณ เจ ที เล่ามาเมื่อสักครู่นี้แล้วนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ในฐานะที่คุณ เจ ที เองก็เรียนทางรัฐศาสตร์มาค่ะ เหตุการณ์ที่สองประเทศกำลังขัดแย้งกันอย่างหนักหน่วงณขณะนี้แล้วก็ยังหาทางออกไม่ลงตัว การแสดงความคิดเห็นของว่าที่เอกอัครราชทูต ที่จะมาประจำประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งยังเป็นเอกอัครราชทูตของประเทศมหาอำนาจอีกด้วยเนี่ย
ค่ะ
การที่เขาให้มุมมองมาแบบนี้ มันสมควรหรือไม่นะคะ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นตามมาจะสร้างภาพลักษณ์ยังไงให้กับประเทศไทย
ค่ะจะว่าไปแล้วก็ไม่อย่างที่ว่าไม่ไม่เป็นบวกนะคะเชื่อว่าคนไทยเองก็นี่ยังมาไม่ถึงเลยคนไทยเริ่มแอนเริ่มต่อต้านเริ่มแอนตี้แล้วอะว่าอ่าถนนที่อยู่ <laughs> ใช่ก็ก็คือแบบมันเป็นจังหวะที่เขาพูดมันแม้ว่าจะเขาจะพูดต่อคณะกรรมการอ่าสภาของเขาเพราะว่าเหมือนเป็นการพูดเหมือนคล้ายๆเอ่อเขาเรียก
อืม ตั้งคำถาม
ยืนยันอะนะคะพูดในวงแบบเหมือนเขามีการสอบถามจากอ่ากรรมาธิการนะคะว่าแบบไปแล้วจะทำอะไรโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็คือคำพูดที่สื่อมาอย่างเงี้ยมันอาจจะพูดเพื่อให้กรรมาธิการซึ่งเอ่ออุดมไปด้วยคนสหรัฐเตะใช่ของเขาอะค่ะ
พูดในวงเขา สภาคองเกรส
มั่นใจว่าแบบเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนสหรัฐแบบพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยโน่นนั่นนี่แต่ว่าณบริบทเนี้ยมันมันก็ผิดทำนิดนึงเพราะว่าในยุคข่าวสารอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอ่อเราก็ติดตามข่าวสารเราก็ได้รู้ความคิดของเขาได้นะคะแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะมันยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยอะค่ะว่าเอ่อเหตุการณ์ที่ไทยปะทะกับกัมพูชาจนถึงเรียกว่าการสู้รบเนี่ยค่ะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สหรัฐเอง มีส่วนสนับสนุนทั้งทางตรงทางอ้อมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่า
อ่า
พอย้อนมาดูแบบหลายๆอย่างดูไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะพบว่ามันมีความน่าสงสัยอะนะคะเริ่มจากในช่วงของเอ่อเมื่อประมาณเอ่อมันเกิดเหตุอะไรแล้วกันวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาค่ะเอ่อเป็น
อืม
พลโทส่วนสำแนนนะคะก็เป็นประธานคณะกรรมการสารงานความร่วมมือทหารของกัมพูชาค่ะ
ค่ะ
ไปร่วมลงนามเอกสารการประชุมหารือด้านกลาโหม ที่กองบัญชาการของสหรัฐอะค่ะเป็นกองบัญชาการศูนย์แปซิฟิกนะคะ
ค่ะ
ที่ฮาวาย
ค่ะ
ซึ่งก็แบบเหมือนคือวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วเราก็มีเรื่องอยู่ช่วงนั้นนะคะ ใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราปะทะกับไม่ปะทะกับ ปะทะกับกัมพูชาเสร็จแล้วก็ อยู่ในภาวะที่เหมือน เราเหนือกว่าเนาะอยู่ดีสักประมาณที่ยี่สิบหก
อือฮึ
ยี่สิบเจ็ดอะค่ะ ก็มีเสียงเรียกร้องมีการแทรกแซงโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ระบุมาว่าเนี่ยประเทศไทยกัมพูชากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา
อ
ภาษีอยู่นะ ถ้าไม่
ื ม
ถ้าไม่จบเรื่องนี้ไม่เจรจานะ อ่าแล้วก็มีของคุณมาโก รูบิโออ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็สมทับด้วยว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวติดตามอยู่นะว่าแบบ จะหยุดยิงกันได้ไหม ซึ่งก็คือเป็นมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงแบบมามาพูดอะก็คือก็สุดท้ายก็ทำให้คุณอันวาอิบราฮิมของอาเซียนของเราอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเป็นตั้งตีในการที่จะแบบจัดเวทีให้ไทยแล้วก็กัมพูชามา sign
ค่ะ
immediate ceasefire หรือว่าหยุดยิงทันทีนะคะด้วยกันแล้วก็มีจีนกับสหรัฐมาเป็นพยาน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นไทม์ไลน์อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบคล้ายๆว่าสหรัฐจงใจที่จะเข้ามา
สร้างสถานการณ์บางสิ่ง
ก็ก็คืออยากเข้ามาแจมด้วยละกันอาจจะไม่สร้างสถานการณ์แต่ก็คือเหมือนเหมือนอยากเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็อยากมีบทบาทในในภูมิภาคตรงนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็ยังถูกเอ่อกั้นอีกชั้นหนึ่งโดยคุณอันวาค่ะแต่ว่าก็มีข้อกังวลเหมือนกันว่าถ้าต่อไปอ่ะแบบ
อือฮึ
มันเป็นสมการอย่างนี้แล้วอ่ะแบบเอ่ออาเซียนจะคุมอยู่ไหมหรือว่าแบบอาจจะเป็นเหมือนแบบ สภาพบางครั้งตกลงกันไม่ได้อะไรเงี้ยเอ่อสิ่งที่เอ่อ
อือฮึ
กัมพูชาต้องการตลอดคือเหมือนอยากจะมีคนกลางอยากให้ใครมาไกล่เกลี่ยเพราะว่าในเชิงของ status ของไทยแล้วไทยกับกัมพูชาเราเราเหนือกว่า
ค่ะในเกือบทุกมิติเลยทีเดียว
เอ่อแล้วพอ ใช่แล้วพอเหมือนแบบถ้าต้องมีคนกลางเงี้ยแบบหลายอย่างจะต้องเออต้องเป็นธรรมต้องห้าสิบห้าสิบซึ่งความจริงนะนะอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะเป็นห้าสิบห้าสิบก็ก็ต้องระวังอาหารในเรื่องนี้แต่ก็เชื่อว่า อาเซียนของเราก็มีเอกลักษณ์ในการที่เราก็รักษาความเป็นอาเซียนที่จะแบบไม่อิงกับมหาอำนาจใดอะนะคะซึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือจีนก็ตาม
ใช่ก็ไม่ได้แบบลงลึกมากก็คืออยากจะคงความเป็นอิสระนี้อยู่แล้วก็โดยหลักการว่าไม่แทรกแซงกันก็คิดว่า เอ่อเราจะรักษา position นี้ได้อะค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบหลังบ้านของใคร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเห็นบอกว่าในเรื่องของกัมพูชาเนี่ยก็จะไม่สนับสนุนไทย แต่ก็คุณโอนิวเนี่ยในเรื่องของเมียนมาเองที่คาดว่าจะมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีนี้นะคะปลายปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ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  ค่ะค่ะ
ก็ดันมากำกับบทบาทของไทยว่าไม่ควรที่จะยอมรับรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งนี่ก็เกิดเป็นคำถามอีกว่าสหรัฐต้องการอะไรจากเรา
ใช่ก็คือไม่เก็บทรงเลยเนาะความจริงอ่า อ่า ก็สหรัฐก็พยายามถือภาพใหญ่ว่าเขาเป็นเจ้าพ่อประชาธิปไตยอะแต่ว่าอันนี้มันก็คือการแทรกแซงประเทศอื่นนะคะก็
นี่คือ ถ้ามองภาพรวมก็คือแทรกแซงใน Southeast Asia เลยนะคะ
ใช่ ใช่แทรกแซงอาเซียนก็คือเหมือนเอ่อไม่ไม่เป็นมิตรไม่เป็นไม่เป็นมิตรที่ดีมากนักอะนะคะเพราะว่าโดยปกติต้องเคารพการตัดสินใจ
อือฮึ
เอ่อของเราแล้วมันก็เขาก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วพม่าก็ไม่เคยมายุ่งกับประเทศไทยอะไรต่างๆก็ก็ก็คือเอ่อเป็นการเขาเรียกอะไรเหมือนก็เข้ามาแทรกแซงภายในก็
ค่ะ ค่ะ
อ่าเชื่อว่า อ่าคนไทยณตอนนี้นะคะอารมณ์ที่เหมือนเราก็รักชาติแล้วเราก็อยากจะตอนนี้เราก็เจอปัญหาพออยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้ใครมาแทรกแซงเราอะค่ะอ่าต้องต้องดูกันยาวๆว่าแบบอ่าคุณโอนิวนี้จะแบบได้รับการต้อนรับจากคนไทยยังไงบ้างแต่น่าจะเป็นอะไรที่เฉยชาพอสมควรซึ่งผิดกับผิดกับท่านทูตคนอื่นๆที่เหมือนอ่าเราจะ เออท่านทูตก็จะแบบใช่แล้วก็อุ้ยท่านทูตเขาสูงนะเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนของสหรัฐอะจะไม่ได้รับ
Welcome มีการให้เกียรติ
ใช่ค่ะจะไม่เป็นเชิงเนกาทีฟอย่างนี้ใช่ค่ะ
ต้องรอดู ต้องรอดูจริงๆว่าตอนที่ถ้าได้รับการเซ็นรับรองให้มาเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยแล้วเนี่ยจะ
ค่ะค่ะค่ะ จะ
สังคมไทยหรือว่า
คน
จะมีจะมี
หรือว่าเขาจะมีท่าทีที่ใช่หรือว่าคุณโอนิวเองเขาจะมีท่าทีที่ลดลงแล้วก็พูดจาภาษาทูตการทูตมากกว่านี้ไหมอะค่ะที่จะไม่แบบบังคับโน่นบังคับนี่แบบหลอกลวงอันนั้นอันนี้แบบอ๋อใช้ใช้ศัพท์ที่มันอย่างเงี้ยปกติไม่ใช่ภาษาการทูตมากนะที่เขาพูดอะค่ะ
ยังไงกับเขา อือฮึ ค่ะ ค่ะตรงนี้ในส่วนของเอ่อกรณีของเมียนมาเองเนี่ยมีรายละเอียดไหมคะว่าเขาได้กำกับบทบาทไทยไว้ยังไงอะค่ะเกี่ยวกับการเลือกตั้งของเมียนมาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้อะค่ะคุณเจพี
ค่ะ คือคือที่ผ่านมาเอ่อเมียนมาไม่เคยแทรกแซงไทยแล้วก็ไม่เคยตำหนิประเทศไทยก็คือเขาก็เคารพการตัดสินใจของรัฐบาลเราตลอดคือเขาเป็นเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งที่ไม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 ่ก่อกวนเราเหมือนอีกครั้ง
ค่ะ เหมือน ค่ะคือเขาก็จะมีปัญหาของเขาเองในการที่จะต้องบริหารจัดการอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ก็เราก็ไม่ได้เจอภาวะแบบเหมือนเมียนมาแล้วก็แบบเหมือนกัมพูชาอะไรเงี้ยเราไม่ได้เจอแบบว่าภาวะงั้นคนละแบบกันอะนะคะเพราะฉะนั้นเองก็คิดว่าเหมือนมันเป็นปัญหาภายในของเขาค่ะเราเราเองก็ควรที่จะเคารพเอ่อการเมืองภายในของเขาด้วยอะค่ะ
อื ม ค่ะ อืม ก็เห็นว่าให้เหตุผลที่ ในมุมมองที่ทางเป็นด้านทางประชาธิปไตยที่สหรัฐเป็นห่วงนะคะเรื่องที่บอกว่าเหมือนการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นการเลือกตั้งหลอกลวง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แต่ตรงนี้ถ้าแบบเอาจริงๆเอ่อเรื่องคำว่าประชาธิปไตยอะค่ะเอ่อค่อนข้าง double standard สำหรับสหรัฐอะนะคะเพราะว่าที่ยูเครนคุณเซเลนสกี้อยู่มาตั้งนานทำไมไม่เห็นบังคับให้คุณเซเลนสกี้เลือกตั้งใหม่เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสหรัฐใช้คำนี้ในการแบบเอ่อจะใช้กับใครใช้ตอนไหนเพื่อสหรัฐได้ประโยชน์อะไรอะค่ะ
ค่ะ อ
ซาอุดิอาระเบียก็ไม่มีการเลือกตั้งก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยก็ยังเป็นพันธมิตรที่ดีกับสหรัฐอะไรเงี้ยก็คือ
ืม ค่ะอืม อ๋อ
เอ่อไม่ make sense เท่าไหร่แล้วก็อย่าไปถือสาสหรัฐมากถ้าเขาพูดเรื่องประชาธิปไตยค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบให้คุณค่าขนาดนั้นหรอกค่ะ
เป็น อืม ค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นการเบมนะนะคะว่าเป็นการเลือกตั้งที่มาจากเสียงของประชาชนไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านก็ยังอยู่ในสถานจองจำ
ค่ะ ค่ะค่ะก็
อันนี้ทางเจ บี ก็ตั้งคำถามเป็น question mark ตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ
ใช่ก็คือเหมือนให้เรารู้ทันเข้าไว้แล้วกันนะคะว่าเขาใช้คำว่าประชาธิปไตยคำว่าสิทธิเสรีภาพคำว่าเอ่อเสรีต่างๆเพื่อให้เข้าประโยชน์ต่อเขาแต่มันจะมีแบบว่า
อืม
double standard แล้วก็เอ่อใช้เรื่องนึงกับอีกประเทศนึงไม่เหมือนกันไม่มีมาตรฐานไม่เท่ากันอันนี้เป็นเรื่องที่สหรัฐทำบ่อยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้เราสรุปภาพลักษณ์ของคุณโอนิลในเบื้องต้นได้ยังไงไหมคะเป็นเป็นนักการทูตรุ่นใหม่ที่แบบไม่อยากตกกระแสหรือยังไงไหมคะคุณ เจ ที
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าแรงไปไหมแต่ไม่ถึงถ้าเสียงแบบเนี้ยแบบเหมือน อ่าอ๋อประเทศไทยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คล้ายๆเป็นแนวเขาภาษาเขาเรียกแนวภาษาการเมืองเรียกโวกอะนะคะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงแบบว่าเออคนจะได้ยอมรับจะได้แบบโอ๊ยเอ้ยพูดเออเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริง
ค่ะ ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
อ๋อเรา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 รู้ทันกันแล้วเราก็แบบอืมก็โอเคก็ลองดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เท่ากับว่าประเทศไทยเองก็ต้องจับตาบทบาทของสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะคะนะคะในช่วงนี้ว่าอยู่เบื้องหลังสนับสนุนกัมพูชาเพื่อโจมตีประเทศไทยหรือไม่อย่างไรเพราะว่าไทม์ไลน์หลายอย่างอย่างที่คุณ
อืม
เจ ที ได้วิเคราะห์ให้พวกเราได้ฟังกันเนี่ยก็ มีความสอดคล้องไปในไปในมุมมองที่ที่เราเห็นว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็รวมถึงเอ่อยังต้องคอยจับตาในเรื่องความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ของเราอะนะคะระหว่างไทยกัมพูชาในเรื่องของข้อตกลงเขตแดนทางทะเลค่ะซึ่งข้างใต้มีก๊าซธรรมชาติเยอะมากแล้วอเมริกาก็มีบริษัทขุดเจาะน้ำมันซึ่งหมดสัมปทานในภาคใต้ของเราไปแล้วก็หาสัมปทานใหม่อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะของเชฟรอนนะคะแล้วก็แม้กระทั่งฝรั่งเศสเองก็มี
อืม
Total Energy นะคะก็ ก็ก็ก็เล็งอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องมันณทุกวันนี้ค่ะเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงมันแยกออกจากกันไม่ได้อะค่ะก็มีความเชื่อมโยงกัน
อืม ใน ในพื้นที่ทางทะเลนอกจากทรัพยากรก๊าซธรรมชาติที่กำลังเป็นที่ต้องการของทั่วโลกในตอนนี้เรายังมีในเรื่องเขตน่านน้ำหรือกรณีฐานทัพในส่วนอื่นๆอย่างเช่นเรือดำน้ำอะไรของสหรัฐหรือในที่อื่นๆที่เขาต้องการอยู่ในส่วนนั้นด้วยไหมคะคุณเจที
ก็เอ่อ อ่าเรือดำน้ำคงมองไม่เห็นเนาะแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็อยู่มันก็เป็นอ่าอ่าเขาเรียกว่าเป็นอาวุธลับนะคะก็ก็น่าจะมาแถวนี้เพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พูดบ่อยมากคือ สหรัฐไม่ต้องการอะไรมากกว่าการขอเขาเรียก
ครอบครอบครอบโลก
อ่า อ่าทำให้จีนค่ะทำให้จีนลดทำทำให้จีน
อืมอ๋อไม่เกี่ยวกับโลกแล้วเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
ใช่ก็แบบว่าทำให้มหาอำนาจของจีนแบบว่าลดต่ำลงแบบว่าแบบทำให้จีนแบบอ่าไม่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 เข้มแข็งอะค่ะทำให้จีนอ่อนแอหรือว่าแบบเอ่อคุมไม่ให้จีนขยายอำนาจมาในภูมิภาคอาเซียนหรือว่าในภูมิภาคอื่นด้วยซึ่งเพราะตอนนี้จีนกำลังก็ก็มีแผนเชิงของที่เอ่อ
การต่อกรกับ อ่า ค่ะ อืม
One Belt One Road เนาะหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่ไปทั่วโลกเลยแล้วก็ อ่ามันมันคนละแนวทางกับสหรัฐอะค่ะอือฮึใช่
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่คุณ เจ ที พูดมาเสมออีกเช่นกันอันนี้ก็ขอย้ำนะคะรวมถึง เจ บี ด้วยว่าการรับรู้ข่าวสารในภาวะอย่างนี้ภาวะการขัดแย้งแล้วก็ในยุคปัจจุบันที่กระแสข่าวบิดเบือน propaganda หรือแม้แต่การโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างมากการรับสารการเลือกรับสารที่ถูกรวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาแล้วก็ส่งต่อเนี่ย มีความสำคัญมากมายเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะในเรื่องเอ่อการเมือง
ใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องที่สำคัญคือเราต้องรู้เท่าทันเรื่องเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เรามองเห็นอ่า ภัยข้างหน้าต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะก็ขอขอบคุณข้อมูลต้นทางจากเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะแล้วก็เว็บไซต์
ค่ะ
ยู เอส Indo-Pacific Command เป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐค่ะแล้วก็ขอบคุณรอยเตอร์แล้วก็ไทยโพสต์ด้วยค่ะ
ค่ะและนี่คือ Headline หนึ่งสามห้า รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไวเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะฝากกดติดตามกดแชร์ส่งต่อพอดแคสต์นี้ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ
Headline หนึ่งสามห้า ประเด็นสำคัญเราคัดให้คุณสรุปชัดเข้าใจภาพใหญ่แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ